สวัสดีครับอัปเดตตัวตลาด SET Index นะฮะ ตอนนี้ปิดไปช่วงเช้าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ก็อยู่แถวแนวต้านเรา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด แถวเนี้ยนะครับ ก็มีรายตัวที่นักเรียนทำการบ้านเข้ามานะครับ เผื่อจะไว้เทรดรอบบ่ายนะครับ เผื่อใครอยากจะสนใจลองตามกันดูนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มของก่อสร้างนะฮะ มีพลังงานโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็มีบ้านปูนะครับ ตัวแรกนะครับที่นักเรียนทำเข้ามานะครับ บ้านปูนะครับ นี่ครับบ้านปูนะฮะ ตอนนี้ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวที่สองคือเปิ้ลครับ พี แอล อี เปิ้ล Power Line ครับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ Power Line ตอนนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับก่อสร้างนะครับ เป็นเสาเข็มนะครับ ตัวที่สามก็ แอล เอส เค ครับ โลหะกิจนะครับ เป็นเหล็กนะฮะ ตัวนี้ แอล เอส เค นะครับ ตามมาด้วย Tata Steel ครับ ที เอส ที เอช นะครับ ก็ สองจุดหนึ่งหก นะครับ เอ่อ ตัวเหล็กนี้ผมเสริมให้นิดนึง มีอีกสองตัวที่ดูเหมือนจะมาเหมือนกันก็คือ บี เอส บี เอ็ม นะครับ นะฮะ บี เอส บี เอ็ม แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็น ไอ เอ็น โอ ซี นะฮะ ไอ เอ็น โอ ซี ที่เริ่มงัดงัดขึ้นมานะครับ เผื่อตามได้นะฮะ มีสองตัวฮะ ก็คือ คอตโต้ครับ คอตโต้ครับ ตรงนี้ฮะ กราฟ สร้างกลุ่มก้อนอยู่นะฮะ นี่นักเรียนส่งการบ้านมานะครับ ตัวสุดท้ายครับ ก็เป็นเกี่ยวกับก่อสร้างเหมือนกันฮะ ไพลอนครับ เป็นเสานะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ สี่จุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ยังพอเทรดได้นะฮะ มีรูมในการเทรด ลองวางหน้าเทรดกันดูนะครับ